มาเจอพี่เขาหว่านแหที่ริมถนนนะ นี่เลย นี่ เฮ้ยได้มีตัวด้วยอ่ะ สองโคมอ่ะได้เกือบเต็มถุง แล้วแล้ว หมายคนเมินนะเนี่ยหมายเนี้ยเออ เฮ้ยเห็นปลาขึ้นเลยอ่ะ เอาโดนแล้วโดนแน่มึง มึงโดนแล้วมึงโดนแล้ว เอาดิพี่เนี่ยขึ้นอยู่แล้ว โอ้โหต่อหน้าต่อตาเลย เอาละครับ ซุบเรียบร้อย นี่ งมครับ มาลุ้นกันมีปลาอะไร พี่เขางมละเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้ปลาเปล่า เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันมาลุ้น นี่หากินกันแบบง่ายๆเลย ง่ายๆเลยแค่นี้ก็ได้ปลาแล้ว โอ้ งมอยู่งมอยู่ เฮ้ยมีงม พี่เขาลงงมเว้ยมีตัวแน่ เอาขึ้นมาแล้ว นี่ปลานิล เอ้ได้หนึ่งตัว ปลานิลมาแล้ว ปลานิลปลานิล นี่ <laughs> เดี๋ยวมาขอดูพี่เขา นี่ปลาที่พี่เขาได้ นี่หุยมีปลากด ปลานิล ปลาช่อนเอ้ยชะโด โอ้แจ๋วเลย โอ้ โหเลยเนี่ยแค่หมายปากท่อ โอ้ย มีปลาเฉย ง่ายมาก <laughs> ไอเราไปบุกป่าป่าดงปลาอยู่ตรงนี้ <laughs> โถ่เอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เออ อ้าวได้เพิ่มไหม เพิ่มไหม ได้เพิ่มไหม ไม่ได้โอเค โครมนี้ได้ตัวเดียว
กลางคืนกลางคืนน่าจะขึ้นดีนั่นแหละ
ใช่ใช่ ใช่ เดี๋ยวพี่มากลางคืนดิอีกรอบนึง <laughs> ไปเราไปแล้วเราจะไปหาซื้อกุ้งฝอยไปตกปลากระทิง แม่มาเจอของดีเข้าแล้ว หาอยู่หากินง่ายๆครับ เชื่อแค่นี้ ปลาบานเลย โอ้แล้วก็อยู่ใกล้ตลาดด้วยนะ เนี่ยถนนอย่างนี้เลย อะไรครับเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว